มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมกับภาคีเครือข่ายได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการดำเนินงานการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่นเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนนวัตกรรมตามโครงการการพัฒนาพื้นที่ด้วยองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยภายใต้โครงการวิจัยเงี่ยงนางดำครับ ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการดำเนินงานการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่นเศรษฐกิจฐานรากและชุมชนนวัตกรรมตามโครงการการพัฒนาพื้นที่ด้วยองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยภายใต้โครงการวิจัยเงี่ยงนางดำการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยทุนทางวัฒนธรรมเมืองเก่าสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโดยนายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อดิศร นวนนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและดร.ชุมพลชนะมาหัวหน้าโครงการวิจัยและหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ สืบเนื่องจากหน่วยบริหารและจัดการด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ได้สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาดำเนินการวิจัยเชิงพื้นที่โดยใช้องค์ความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นมาเป็นต้นทุนเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยในการที่เป็นที่พึ่งของท้องถิ่น โดยการพัฒนาเชิงพื้นที่เป็นภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของทางมหาวิทยาลัยนะครับนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาร่วมกัน มหาวิทยาลัยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนด้วยศักยภาพทางด้านวิชาการและคุณภาพของบุคลากรเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนท้องถิ่นในมิติทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป ทางด้านดร.ชุมพลชนะมาหัวหน้าโครงการวิจัยได้เปิดเผยครับว่าคณะผู้วิจัยได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนสูงเนินที่มีความเข้มแข็งในด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นอุดมไปด้วยแหล่งโบราณคดีและแหล่งประวัติศาสตร์สำคัญหลายแห่งมีภาคีการพัฒนาที่ร่วมดำเนินการอย่างเป็นพลวัตรวมถึงมีอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่งดงามสะท้อนอยู่ในงานหัตถกรรมอันทรงคุณค่าและมีชื่อเสียงอย่างมากในนามผ้าเงี้ยงนางดำ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวสูงเนินที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้เกิดการพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยขับเคลื่อนไปพร้อมกับท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรมจึงได้มีการลงนามความร่วมมือในวันนี้ร่วมกับภาคีพัฒนา 14 หน่วยงานเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างการรับรู้ หนุนเสริมเพิ่มคุณค่าทุนทางวัฒนธรรมแบบบูรณาการ อันเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับ